แล้วก็ไม่ได้ลำบาก
อ่ะทุกคนหยุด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 
แล้วก็แค่
Hello ครับ welcome to Kun and Friends
อัด เสียงเข้าไปแล้วเราก็ลงแค่นั้นเลยคุณน่ะยุ่งยากเอาอะไรไม่รู้ไปใส่ตอนจบใส่ทำไมก็ไม่รู้
and Friends เออช่างมันเถอะ โอเคแล้ววันนี้พวกเราอยู่ใน Island อีกแล้วนะ
อีกแล้ว
ไม่ใช่อีกแล้วเพิ่งเคย นะเหมือนเขาจะให้เรา
ขี้หมู ขี้หมู
เล่นรอไปก่อน
เป็นเกย์
ขี้หมู ขี้หมู
เหมือนเขา
ขี้หมู
เหมือนเขาจะให้เรา craft pickaxe นะ
ขี้หมู
จะเอาเกาะใครเป็นเมน
โฮม
โฮม งำงำ
งั้นทุกคนขุดเบอร์รี่แล้วก็มาปลูกที่เกาะเขา
อือ
ตัดไม้ทำลายป่าเอา sapling มาให้หมดขโมยวัวมาด้วย
อุ้ย
สตีลหมูกระทะสินะ
20
You steal my หมูกระทะ
เออ
โอเค
กินไข่เจียวอยู่
ไข่เจียวอร่อยเหมือนกันนะ
ว้าเควินกินไม่ได้
ก็ดีนะก็ดีนะก็ดีนะ
ถ้าเควินกินบอกเลยอร่อยมาก
เมื่อคุณ
ไม่เชื่อ
แล้ว เราก็ลาก
เรา จะ เราจะสร้างเกาะแนวไหนอ่ะ
แนวเอ็มนำหน้า
หมดรู้สิ เออแนวเอ็มนำหน้า
แนวแบบแนวโรงงานหรือว่าแนว แบบ
แนวเอ็มนำหน้า
เออ
แนวอะไรนะขออีกรอบชัด
เอ็มนำหน้า
อือฮึแนวเอ็ม
ๆแมคโดนัลด์โอเคได้เลย
กูก็คุณ modern ไงเออ
เออ
อ๋อ modern มันยากนะคุณโมดอ่ะจริงๆก็ได้นะ
คุณมาซื้อเลยไอ้รูปภาพหลักแสนใน ตรงกลางคุณมาซื้อตกแต่ง
อืม
อ่ะพวกคุณเราจะเอาแบบ modern ใช่ไหม
อืม
modern ต้องมีโรงงานไหม
เออก็แบบแยกไงก็มีส่วนหนึ่ง modern ส่วนหนึ่งก็เป็นโรงงาน
modern เอาไว้เลี้ยง สัตว์นะคุณ มันจะเอาเหล็กมาจากไหนนะ
โอ้โหสัตว์อยู่ที่ modern modern เลย
Collect some block use
คุณลืมแล้วเห รอ ไปซื้อไงแต่คุณต้องปลดล็อกเลเวลในการเลี้ยงสัตว์ก่อนโดยการให้อาหารพวกมัน
อืม เราต้องคุยกับไมเนอร์เจด
เริ่มมาคุณจะมีวัวหนึ่งตัว
เขาทำไอ้นี่อยู่ภารกิจ โอปากำลังสลัด
ต้องขุด15 stone rock
เออ เออเออ
ล็อก
ขุดหินดีกว่า วิ่ง จะมาขุดหินสักนิดหน่อยแล้วก็วะไปที่เกาะ
เธอแล้วเข้าเกาะหน่อยกดปาร์ตี้แล้วเราเข้า
นี่ไงเรามาเกาะฮอมฮอมแล้ว เปิด permission นะหน่อย permission
แป๊บนึงต้องรอข้าวก่อนต้องเขาจะเป็นสีไพชาวบ้าน
Skibidi
Go to hub
วันนี้น้องวัว
ผมดูที่ไปเก๋เลย
ฮะ
ปกติดูอะไร
โอ้จูไนเอ็น
เมื่อเช้าก็เพิ่งดูปรากฏการณ์ My Name ของพี่เก๋ไก่เอง
My name
อ๋อเฮ้ยเมื่อวานแล้วก็ดู
เฮ้ย My Name โอลาสโนไก่วะ
ขวัญตับ
เก๋ แล้วคุณเป็นตุ๊ดใช่ไหมเราต้องอยู่
อุ้ย ฉันไม่ได้
ผมไอติมเรียกอะไรไอติมอะไอติมอะ มันจำชื่อได้ปะ
เอ็ม เอออะไรเนสเล่เนสเล่อะ
เล่ ดักบราวชูการ์
ชูการชูการดู
เรารู้สึกว่ามันแปลกๆมันจะเท่ากับไอ้สมุดที่
อืม
ไปเขียนมันมีสองอันเหรอเพราะว่า พอไอ้แสงอาชีชมันหายไปใช่ไหมสมุดมันก็ตก
อะไรนะ
แล้ว แล้วมัน จะอยู่กับพี่เก๋ไหมแปลว่ามันจะมีสองอัน
ไม่ ไม่ไม่อยู่กับพี่เก๋ไม่อยู่
เดี๋ยวก็คือมันหลุดไปอีกมิติเลยเหรอไอ้สมุดอันนั้นอะ
ก็เจตจำนงของพี่เก๋อะเขาจะยื่นให้พี่ไปแต่ว่าพอจะยื่นปุ๊บอ้าวโดนดีดนิ้วซะงั้น
อืม
มันก็เลยหล่น
เท่ากับ มันข้ามมิติได้เหรอไอ้สมุดเล่มนั้น
ใช่มันคือ Rick and Morty เวอร์ชันสมุด
เออแร่เหล็กเอาจากไหนอะคุณ
อร่อยไหมเก๋ซื้อฮะ อ่ะอ่ะอ่ะ อุ้ยอุ้ย
คุณแร่เหล็กเอาจากไหนอะ
ไป
มีขุดที่อันนี้ไงที่ขุดโลกปกติอะคุณเคยเล่น
จบไปนะ
ที่ขุดโลกปกติ
จริงยัง
อ๋อ
โอ้กายคุณไม่ใช่โอตีเลย
ลืมไปหมดแล้ว
โอจีติ๊กมาก
ซิกมาเอลฟาสกิบิเอาตัดออกเลยนะคุณ
เนี่ยมีเป็ดด้วยเกม เดี๋ยวนะ ทำไมฟาร์มไก่มีไข่เป็นหมู
ฮะ
เนี่ยฟาร์มไก่มีไข่เป็นหมูอะ
แล้วว่าการข้ามพันธุ์ เรากินเป็นฟรายแมคโดนัลด์อยู่นะ
อืม
แล้วคุณ
โอ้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 
ทุกคน เพื่อนมีการเป็นหนู
เรื่องที่กันเป็นนี้ นี้
นิ้ว
นี้
เออคุณแสนนี้เล่นรางรถไฟไหม
เอาจริงดิ
คืออยู่ก็อยากเล่นรางรถไฟ <laughs> ไม่รู้ทำไม
ร้อยวันพันปีไม่เล่น
เราจะเอาไหม
ไม่
เฮ้ยคือเราห้าม spoil คนดูเอาไม่ต้องละ spoil ไปเลย
ก็ตัดออกดิ
เออการ
ตอนเนี้ยจะตัดออกทั้งคลิปด้วยเนี่ย
ตัดแล้วใครบอกให้คุณตัดออก
เออใครบอก
อ่ะก็คุณบอกเมื่อกี้การตัดออกด้วยนะ
มั่ว
อ่าน
มั่วมั่ว
ก็ตัดตรงนั้นออกดิ
เออจริง
มันต้องตัดหลายอย่างออกมากเลย ปรากฏว่าคลิปจริงเหลือแค่ว่า
คาบูทพิกแอค
ปรากฏว่าคลิปจริงเหลือแค่ตอนเข้าเกม
ไม่ไม่ไม่ก็ดิ เหมือนมาถ่ายชีวิตประจำวันเลยอะ
คนดู เออจริง
บุกเบอร์รี่กัน
ไม่ก็ดันไว้เธอเคลียร์หน่อย
เรา ต้องคุยกับคนดูบ้างดิ
ได้ได้
<laughs> เราต้องคุยกับคนดูบ้างดิ
อืม
คุยเองดิ
คุย
เจ้าของช่องไม่ใช่เหรอ <laughs> แล้วเมา
การคุยดิการจะขอ
ไม่เป็นไร
สวัสดีครับ มิสเตอร์วอลลาบีถ้าคุณดูวิดีโอนี้อยู่
โอ้ ไม่ต้องวอลบีแล้ว
ตัดออก
<laughs> ถ้าคุณดูวิดีโอนี้อยู่นะ
มองมาตรงนั้น มิสเตอร์วอลบีนำทัพ
อย่างน้อยก็ดังเหมือนกันมาดิ
วอลบีนำทัพ
ตอนห้าไม่ต้องไปเริ่มต้น
มากันกับพี่
อ่ะจบคลิปเลยเหรอ
เดี๋ยวเควิน ที่หยดสองดูไหม
เออไม่รู้ถ้ามีคนไปดูมากกว่าเราก็
น้ำสวนน้ำ
ทีฮะทีหยดสองจะมาแล้วเหรอ
ปัญหาทำให้ฉันเติบโต
เออโปสเตอร์มาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวจัง เฮ้ย
เห็นแล้ว
เดี๋ยวจัง
เป็นคนที่ถือช็อตกันยืนอยู่หน้า
ก็ สองกอด
ต้นไม้
สองกอดสอง
อ๋อต้นไม้แล้วก็มีกำแพงของต้นไม้
ฮะ
นะ
ไม่รู้อะช่างมันเลย
อ๋อคุณหมายถึงสุสานใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอ
<laughs>
แล้วว่า
ไม่รู้อ่ะ
ไม่มันแบบ มันแล้วดราม่ากัมพูชาเขาก็บอกว่าแบบ
เออ มันเป็นของกัมพูชา
เราไปก๊อปปี้เลย
มีแต่คนบอกอย่างนั้น
เอาจริงดิ
เนี่ยในรูปภาพมันมีอะไร
ลบ การเพื่อนคุณอ่ะไม่เคยเป็นหน้าปกคุณมาก่อน
ไหนอ่ะ เฮ้ย
อุง อุง
<laughs> พอดี
งา
เออ
งา
เก็บมันไว้
คุณเอางี้
อ่ะเหยียบมันไว้โอ้โคตรแย่เลยเหยียบมันทำไมอ่ะ มันก็อยู่ดีๆของมันกันคุณไม่เหยียบมันทำไม
คุณเอางี้
ไม่ได้เหี่ยว
อ่ะ มันก็อยู่ดีๆของมัน
คุณเอางี้ไหมกันจะเป็นคนสร้างโมเดิร์นเควินจะเป็นคน ดูแลเรื่องพืช พืช พืชแล้วเดี๋ยว
เบอร์รี่ เจ้าของขอเท่านั้นที่ปลูกได้
มางั้นเอามา drop
drop ยังไง
กดคิว
คิวไม่ได้อ่ะ
ก็มัน drop ไม่ได้ไง
ก็ใส่กล่อง
กล่องอยู่ไหนอ่ะ
มีกล่องให้เราเหรอ
มาเหมือนไม่กล่องเลยอ่ะ
อ๋อไม่เห็นมีกล่องเลยเนาะ
ใช่อ่ะ
ไม่เห็นมีกล่องเลยเหรอ ไหนกล่อง กล่องกู
อืม
มันท้าทำไมชอบ
ใส่ไม่ได้เนาะโอ้
เดี๋ยวมันเป็นอะไร
เหมือนบักเคมเบะมากเลยอ่ะ
มันคนเรา
คนเดี๋ยวเขาดูแลเรื่องโรงงานนะโอเคไหม
โอเค
ไม่
เราเป็นโม
โอเคโอเค
เราต้องดูแลเรื่องโมเดิร์น
ไอคนซิมอุงอ่างหยุดเลย
กันเหรอ
เควินคุณจะไปดูเรื่องแบบไอเรื่องสับปลา
อืม
สับปลาสักอย่างไหม
อะไรเนาะ
อ๋อสับปะรดเหรอ
อืม
เออ
อ๋อเรา
มันออกลงมายัง
เออสับปะรด น่าจะใกล้ออกแล้วคุณจะไปดูไหมมันใครอยากดู
ดูเอง
สับปะรดเนี่ยนะพวกคุณจะไปดูสับปะรด
ไม่เขาอยากมีเพื่อน เขาจะ ซีแรกเปิดมา
ปกติคนไม่มีเพื่อนอะคนปกติคนไม่มีเพื่อนอะ
โปะฉากเปิดมาก็ว่าถูกใจแล้วปัญหามันทำไม
อ๋อใช่
ปัญหาทำให้ฉันคือดี
ไม่ถาม
นี่คุยกับใคร
มันก็นะจักเกิดจักเกิด
ปัญหาทำให้ฉันคือดี
โอ้ เอ้าคุณเขาเพิ่งตีแมงมุมไป แมงมุมลายตัวนั้น ฉัน
เรื่องมันดูไปแล้วค่ะ
สองเก้าเจ็ด
โอ้ไม่นะ
เดี๋ยวจานเอาไปเก็บกันไอ้เนี่ย
ฮะ
แก้วเวลาหยิบระวังนะมันเตะมันเอียงหก
แก้ว
ได้
แก้วฟ้าฟ้าอะไร
วันรักพ่อ
ปลาทู
อะไรขี้เกียจอะไร
อืมไม่ต้องมึงเอ้ย
อ่ะจบที bye bye ไปเล่นเกมมือแล้ว
จบจริงไหมเนี่ย
จะ20 นาทีแล้วอ่ะเออถ้าตัดไปเนี่ยเหลือน้อย
เรายังไม่ตัดโอเค
เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราไม่ตัดเลยมันจะ มี17 นาที
มีใครเห็นเราหรือเปล่า มีใครเห็นเราไหม
เฮ้ยเควินอยู่ไหนอ่ะเอ้ย เควินอยู่ไหนอ่ะ เอ้ยไม่เห็นเลย
มีใครเห็นเราหรือเปล่า
ไหนวะ
มีใครเห็นเรากันไหม
มีมงกุฎรออยู่ข้างบนหัว อุดเลยอุดเลยอุดเลย ไม่ขึ้นเลย
มีใครเห็นเราหรือเปล่า
โอ้ไม่เห็นนะอุดแล้ว อุดเร็ว
ดอลลาร์มีหลายคน
ไม่ต้องชนะ
มีใครเห็นเราหรือเปล่าเห็นเรากันไหม
ไม่เห็นอะ ไม่เห็นเลย
เราคิดถึง
เรื่องมึง
เราคิดถึงมากเลยอะตอนสมัยการ SMP อันแรกอะ
อืมกันก็นึกว่าคุณจะพูดว่าพี่แป้งปีนแป้ง
แล้วก็ปฏิบัติการระเบิด ธนาคารโฮมที่ใครไม่รู้ทำ
ธนาคาร เควิน
เออ ไม่มันมีคนกดสวิตช์เอาไว้
แต่เควินเป็นหนึ่งใน
เรากำลังเป็นจอมโจรคิด
เควินเป็น
เราเป็นจอมโจรคิด
จอมโจรคิด
ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ด้านบนกับพวกคนแล้วเหรอ
<sighs>
คือลองขุดหลุมที่เราอยู่ตอนแรกดูสิ
คุณไปทำอะไรใต้ดินนะ
ปัญหามันต้อง
เธอเป็นทำไมเราอยู่ตรงนั้นมาอยู่ด้วยกันตรงนี้สิ
เอ๊ะเดี๋ยว
มาเป็นเหมือง
กัญญา
โอเค
ปัญหามันทำให้ชีวิตเติบโต
เป็นเหมือง
เออจริงด้วย
ปัญหาทำให้ฉันแล้วก็
มันทำให้ฉันเติบโต
มันจำมาฉันไม่
I am a pendant
งบลังกังเบอร์บบี้
ฮะ อะไรนะ
บัมบบี กันอยากเป็นบัมบบีคุณเราแปลให้
งำงำ
ใครที่อยู่ต้องการพูดว่าไออยากปอมมาบี้
กันคิดว่าถ้าตัดมันจะเหลือท่อนไหน
ไม่รู้อะอันนี้20 นาทีแล้ว ถ้าตัดไปน่าจะเหลือ10เราเล่น
งั้นจบเลย
ไม่รู้ โอเคก็จบละจบละ
ก็เอิมก็เอิม
จบแล้วโอเคโอเค
I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.